จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้ The Organice Podcast เดินทางมาถึง episode ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าหาเวลาซื้อเวลาทำได้อย่างไรค่ะ episode นี้นะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยค่ะ ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณนะคะ เวลาค่ะ เวลาเป็นสิ่งที่โจ้สนใจมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ชอบหา trick หาวิธีการบริหารเวลานะคะ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยทำอะไรเยอะมาก ซึ่งโจ้คิดว่าในโลกนี้มีคนยุ่งกว่าโจ้เยอะนะคะ <laughs> แต่เราก็สนใจว่า เอ้ย มันจะจัดการเวลายังไงให้เราเองก็ยังมีความสุขและในแต่ละวันเนี่ยก็ได้ทำเรื่องที่เราเองก็ภูมิใจจบวันไปแล้วก็รู้สึกว่า เออ วันนี้มันก็ดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยสนใจนะคะ อย่างเช่นโจ้เคยพูดถึงหนังสือชื่อ Make Time ใช่ไหมคะ โอ้ คราว คราวนั้นที่โจ้พูดเกี่ยวกับเรื่องหนังสือ Make Time แล้วปรากฏว่ามีคุณผู้ฟังพอดแคสต์ท่านหนึ่งเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ว่า อู้ เขามีเวอร์ชันแปลไทยแล้วนะคุณโจ้นะ อันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ เอ่อ feedback กันมา คอมเมนต์กันมานะคะ ชอบ ชอบเวลามีคนฟังแล้วก็ feedback กันมา แต่วันนี้ เอ่อ หยิบมาจากอีกเล่มนึงค่ะ ก็คือพอเห็นว่ามันขึ้นชื่อว่าเกี่ยวกับเวลาโจ้นี่ก็อดไม่ได้เลยที่จะลองหามาดูนะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Time Smart นะคะ ภาษาไทยชื่อว่าความฉลาดทางเวลานะคะ ทักษะแห่งความมั่งคั่งทางเวลาที่จะทำให้คุณไม่ยุ่งแทบบ้านะคะ ไม่ยุ่งแทบบ้านะ และใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะ เขียนโดยศาสตราจารย์ด้านเวลาของ Harvard Business School นะคะ คุณ Ashley Williams นะคะ แปลโดยคุณสันวริษานะคะ เมฆไพบูลย์ สำนักพิมพ์ How to ค่ะ เผื่อว่าจะไปลองเอ่อ ซื้ออ่านกันได้นะคะ โครงสร้างหนังสือเล่มนี้เนี่ยดีนะคะ ก็คือเขาจะมีแบบฝึกหัดตอนท้ายบทให้ด้วยนะคะ ก็จริงๆก็มีหลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำความเข้าใจกันก่อนว่าความมั่งคั่งทางเวลาคืออะไรนะคะ จัดการกับเวลาปัจจุบันอย่างไร แล้วก็ในอนาคตนะคะ เราเรารู้ความสำคัญและเวลานะ เวลาที่ผ่านมาไม่เป็นไรแต่กับอนาคตที่เราจะยังวางแผนจะใช้ความมั่งคั่งทางเวลาได้เนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง หนังสือเล่มนี้จะชวนคุณให้เข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ทีนี้โจ้สนใจในบทที่สองค่ะ บทที่สองก็คือขั้นตอนในการหาเวลาและซื้อเวลานะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า episode นี้นะ โจ้น่าจะเล่าได้ครึ่งทางด้วยเวลาที่กำลังเหมาะสมของการฟังพอดแคสต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี episode ที่สองต่อแน่ๆนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ trick ในการหาเวลาการซื้อเวลาเนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อพูดใน episode นี้สัก สาม ข้อก่อนดีกว่านะคะอ่าโอเค มาเริ่มจากเรื่องของเวลากันก่อนเลยนะคะ เวลากับเงินเนี่ยมีอยู่ สาม อย่างที่คล้ายกันมากเลยนะคะ เราจะให้เวลา เอ้ย เราจะให้ความสำคัญอยู่กับ สอง เรื่องนี้แหละค่ะ การจัดการเรื่องการเงินกับการจัดการเวลานะคะ สาม อย่างที่คล้ายกันของเวลากับเงินนะคะ หนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่วัดได้ อืม ใช่ ฉันมีเวลาให้เธอ ห้า นาทีนะ เดี๋ยวอีก สาม นาที เอ่อ จะเข้ารายการแล้วนะ อ่า เตรียมหน่อย ใช่ไหม ฉันมีเงินอยู่ในกระเป๋า สามร้อย ในบัญชีอีก สี่ บาท อ่ะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น เป็นสิ่งที่วัดได้นะคะ เงินในบัญชีน้อยจัง สี่ บาท อ่ะ กับอย่างที่สองนะคะ เป็นสิ่งที่หาได้ยากค่ะ อืม เงินนี่ก็ต้องออกแรงเนาะ ซื้อ ซื้อมาปลูกก็ไม่ได้นะคะ ต้องออกแรง ทำสิ่งที่มีคุณค่าจนมีคนจ่ายให้คุณได้ อันเนี้ยเงิน เวลาก็หายากนะ มันผ่านไปแล้วเราจะกลับไปก็ไม่ได้ อยากจะกลับไป สิบห้า อีกทีนะ จะออกกำลังกายให้ฟิตเลย เนี่ย อย่างเงี้ย หาได้ยากเนอะนะคะ อย่างที่สามของเวลากับเงินที่คล้ายกันนะคะ ก็คือเป็นของที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์เราจะมีได้ อืม ใช่ไหมคะ เป็นของมีค่าที่สุดที่มนุษย์เราพึงอยากมีพึงอยากได้กันทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้พอเรารู้เรื่องนี้เรารู้ทำไมนะคะ เพราะว่าหลักในการพัฒนาความมั่งคั่งทางเวลานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพูดเรื่องความมั่งคั่งของเวลานะ มันจะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะคะ อย่างที่โจ้เกริ่นไว้ มี ห้า ขั้นตอนนะคะ โดยเรามาค่อยๆดูกันดีกว่านะคะ ว่าหลักในการพัฒนาความมั่งคั่งของเวลาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ชวนคุณคิดอย่างนี้นะ ชวนคุณหาค่าตั้งต้นของตัวคุณเองเลย ว่าตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันระหว่างเวลากับเงิน อืม โจ้ถึงชวนคุณคุยเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ว่าเวลากับเงินเป็นสิ่งที่เราให้คุณค่ากับมันมากที่สุดใช่ไหม ทีนี้ลองเช็คค่าตั้งต้นของเราสิคะ ว่าตอนนี้ถ้าสมมติแกนข้างซ้ายคือเวลาแกนข้างขวาคือเงิน ถ้าพลอตตำแหน่งแล้วตอนนี้คุณอยู่ตำแหน่งไหน คุณอยู่ตรงกลางหรือว่าคุณเอนไปทางเวลาหรือคุณเอนไปทางเงินมากกว่ากัน ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเลยนะคะ แต่เพื่อให้เข้าใจว่าตอนนี้คุณให้เวลา เออ คุณให้คุณค่ากับเรื่องไหนมากกว่ากันแค่นั้นเอง เพื่อที่ว่าเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในแต่ละวันเนี่ย คุณจะได้มีนอม มี มีแกนหลักอยู่ในใจว่า เอ้ย ช่วงนี้อาจจะต้องแบบโฟกัสเรื่องเงินนิดนึงเงินฝืดอืม เอ้ย ช่วงนี้จะต้องให้เวลากับตัวเองนิดนึง พอรู้สึกใกล้จะเบิร์นเอาท์แล้วเนี่ย ออฟฟิศซินโดรมก็มา เนี่ย จะได้รู้นะคะ รู้ค่าตั้งต้นของตัวเอง คือ หลักการในข้อแรกของการพัฒนาความมั่งคั่งทางเวลานะคะ อืม ต่อมาข้อสองค่ะ จดบันทึกเวลา จดบันทึกการใช้เวลาของคุณนะคะ จดบันทึกการใช้เวลาของคุณหมายความว่ายังไงนะคะ คือในแต่ละวันเนี่ยคุณใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ หนังสือแนะนำเลยนะคะ คุณแอชลีย์ อาจารย์แอชลีย์นะคะ แนะนำเลยว่าจดบันทึกการใช้เวลาของคุณเนี่ยให้ลองเริ่มที่วันอังคาร เพราะอะไรคะ เพราะตามสถิติเราเป็นวันที่ยุ่งที่สุด <laughs> อันนี้จริง โจ้ทั้งสังเกตตัวเองแล้วก็หลายงานวิจัยนะคะ บอกตรงกันว่าวันอังคารเนี่ยเป็นวันที่ยุ่ง ยุ่งเหยิงเลย วันจันทร์น่ะก็ยุ่งอีกแบบ วันจันทร์น่ะจะยุ่งกับการแบบ เอ่อ คุยกับผู้คนใช่ไหมคะ แต่วันอังคารนะจะเป็นวันที่ยุ่งกับตัวเอง แล้วมีแนวโน้มที่จะรู้สึกเชิงลบกับตัวเองมากที่สุดด้วยนะในวันอังคารอืม ลองสังเกตนะ ทีนี้พอรู้ว่าวันนี้ยุ่งที่สุดละ จดมันวันนี้แหละว่าทำอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย อ่า เช้าวันอังคารเหรอ เช้าวันอังคารโจ้ไม่ ไม่ได้มีจัดพอดแคสต์ อ่า จัด Clubhouse ใช่ไหมคะ เช้าวันอังคารโจ้ก็จะเริ่มต้นด้วยการ เอ่อ ทำอาหาร ใช่ไหม ทำอาหารเช้า เออ ชอบฮะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ เสร็จแล้วก็เตรียมจัดการตัวเองแต่งตัวนะคะ แล้วก็รอจะมอนิเตอร์รายการ Morning Call อย่างเงี้ย อ่ะ list ไปจนจบวัน พอ list มาแล้วนะคะ ไม่ใช่ list เฉยๆนะ พอ list เสร็จแล้วปุ๊บ ให้คะแนนสิคะ กิจกรรมไหนที่คุณชอบ อืม กิจกรรมไหนที่คุณทำแล้วเบื่อ อืม กิจกรรมที่ชอบนะ ลองเพิ่มเวลาให้กับสิ่งนี้ได้ไหม เช่น โอ้ เพิ่งรู้แฮะว่าชอบทำอาหารเช้า เพิ่มเวลาให้มันหน่อยได้ไหม เช่นแบบ อ่ะ ปกติทำแบบอังคารพฤหัสเฉยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าจันทร์พุธศุกร์จัดรายการ เฮ้ย หรือจันทร์พุธศุกร์กินอาหารเช้าช้าหน่อยได้ไหม <laughs> ยังอยากทำอีกอะไรเงี้ย หรือแบบ เออ อังคารพฤหัสเนี่ยนอกจากทำอาหารเช้าทำอาหารเที่ยงด้วยดีไหม จะได้ไม่ต้องซื้อด้วยใช่ไหมคะ ก็ทำเองเลยดีไหม อะไรที่ทำแล้วรู้สึกเบื่อเนี่ย มีอะไรนะคะ เช่นแบบ อุ๊ย มีประชุมอันนึงที่ค่อนข้างยืดเยื้อเลยอะ ให้ ให้ลองถามตัวเองสาม step นะ step ที่หนึ่ง ตัดทิ้งได้ไหม กิจกรรมเนี้ย โห ประชุมนี้เหรอ ตัดไม่ได้ ยังไงก็ต้องประชุม อ่ะ ถ้าตัดไม่ได้ไป step ที่สองนะคะ ใช้เวลากับเรื่องนี้ให้น้อยลงได้หรือเปล่า อืม อันนี้ก็น่าจะได้นะ อาจจะขอความร่วมมือกับน้องๆไว้กระชับเวลากันหน่อยดีกว่า เออ เนอะ เอ่อ แอบรู้สึกเหมือนกันว่าคนในห้องประชุมแบบบางคนก็พอนั่งไปสักพักก็เริ่ม lost focus นะคะ เริ่มปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็น่าจะเจรจาได้ หรือไปขั้นที่สาม อ่ะทำให้สนุกกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันคุยเรื่องตัวเลขเนาะ เอ่อ ทำ ทำใช้เวลาให้น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะมันคุยเรื่องตัวเลขเนาะ ถ้างั้นหาความสนุกใส่เข้าไปดีกว่า อืม อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ คือเราก็จะมีประชุมไฮไลท์ทุกวันตอนเย็นใช่ไหม มันก็เหมือนเดิมอะ เปิดมาเสร็จปุ๊บ อ้าว วันนี้ใครพูดก่อนพูดหลังดีใช่ไหม เสร็จแล้วงั้นหาความสนุกใส่เข้าไป เช่นแบบ เฮ้ย งั้นให้น้องแต่ละคนผลัดกันหาความรู้มาแชร์กันดีกว่า เรื่องที่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้เนี่ย เออ สักวันละห้านาที แล้วก็ผลัดกันไปนะคะ ทุกคนเลย เดี๋ยวผลัดกันเวียนกันไปนะคะ ก็ทำให้เพิ่มความสนุกขึ้นมาได้นะอืม อันเนี้ยก็คือทริคสองข้อแรกนะคะ ของการพัฒนาความมั่งคั่งทางเวลานะคะ ทีนี้มาสู่ข้อที่สามนะคะ ก็คือการหาเวลานั่นเองนะคะ การหาเวลานี่ก็คือหัวใจของสิ่งที่โจ้สนใจเลยนะ จนเอามาตั้งเป็นชื่อ episode วันนี้นะคะ หาเวลาซื้อเวลาได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองมาฟัง trick ข้อนี้กันดีกว่าว่า แล้วจะหาเวลาเนี่ยทำได้อย่างไรนะคะ มีทั้งหมดหกข้อนะคะ trick ทั้งหมดหกข้อของการหาเวลา ข้อแรกนะคะ เปลี่ยนเวลาที่แย่ด้วยการเติมความสุขเข้าไป อืม ตะกี้โจ้แอบแตะเรื่องนี้และนิดๆและนะคะ กับตรงที่พอ list ออกมาแล้วเจออะไรเบื่อแล้วทำไงกับมันได้บ้างนะคะ เปลี่ยนเวลาที่แย่ด้วยการเติมความสุขเข้าไป เช่น รถติดไม่ชอบเลย อืม ไม่ชอบเลยนะคะ คุณมี playlist ที่ชอบฟังตอนอยู่ในรถคนเดียวบ้างไหม โจ้จะชอบมี playlist ที่แบบร้องตามได้อะเออ แล้วเราก็จะแบบ เฮ้ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ขับรถคนเดียวนะ playlist เนี้ยเจอกัน อื้อหือ ฉันจะ project เสียงให้กระหน่ำ <laughs> ให้กระหึ่ม ไม่ใช่ให้กระหน่ำ ให้กระหึ่มทั้งรถเลยนะ นี่แหละคือ playlist ตอนรถติดนะคะ หรือฟังพอดแคสต์ หรือว่าฟังวิดีโอเรื่องที่เรารู้สึกเราเนิร์ดมากเลยอะ แต่เราไม่อยากบอกใคร <laughs> ว่าเราเนิร์ดเรื่องนี้ เช่นแบบ เฮ้ย เออ เราชอบดูคลิปวิดีโอช่างไม้แฮะ เออ อะไรอย่างเงี้ยอืม หรือชอบ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรอ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ หรือได้ไอเดียอะไรระหว่างรถติดก็อัดเสียงไว้ หรือโทรไปเล่าให้เพื่อนฟังก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกของการหาเวลานะคะ เปลี่ยนเวลาที่แย่ด้วยการเติมความสุขเข้าไปค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ หาเวลานะคะ ด้วยการเพิ่มช่วงเวลาให้กับกิจกรรมที่เรามีความสุขนะคะ เพิ่มช่วงเวลา หมายความว่ายังไงนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่โจ้บอกว่า เอ้ย โจ้ชอบทำอาหารเช้าจังเลยนะคะ เพิ่มช่วงเวลาเนี่ยก็คือ อ่ะ แทนที่ทำอังคารพฤหัส เดี๋ยวเราเริ่มเพิ่มวันเสาร์ด้วยไหม หรือเพิ่มอะไรเข้าไปนะคะ เคล็ดลับตรงนี้นะ คือไม่ต้องเพิ่มมาก ไม่ต้องแบบ อืม ต่อไปนี้อาหารเช้าต้องใช้เวลาทำสามชั่วโมง ฉันจะทำโจ๊ก ฉันจะทำโจ๊กแบบ original อย่างเงี้ย ไม่ต้องมาก <laughs> มันไปเบียดเวลาช่วงอื่นไปแล้วจะกลายเป็นปัญหานะคะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องถี่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่แบบทำมันทุกวันไปเลยเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีวันที่จัด Clubhouse ฉันก็จะต้องลงไปไปทำอีกให้ได้ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีเวลาพอขนาดนั้นนะคะ ทริคง่ายๆนะ เช่นสมมุติอ่ะเราอาจจะมีหนังสือที่เราชอบนะคะ เราก็ ทยอยเอาสิ่งเหล่านั้นอะมาทำให้บ่อยขึ้น ถี่ขึ้น ก็ได้เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ เช่นตอนนี้ติดหนังสือ Midnight Library นะคะ ที่ควรจะอ่านจบนานแล้วนะ ก็ไม่จบสักที <laughs> เออ ชอบ distract ไปทำอย่างอื่นก่อน เนี่ย เราก็เอาหนังสือนะวางไว้ใกล้ๆมือเลย เวลารอประชุม หรือว่ารอตรวจงาน รออะไรก็แล้วแต่ หยิบมาอ่านสักหน้าสองหน้าแผ่นสองแผ่นก็ยังดีนะคะ มันก็จะเพิ่มช่วงเวลาที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น เวลาจดโน้ตตอนเย็นว่า เอ้ย วันนี้ทำอะไรบ้าง แหม มันมี list ของช่วงเวลาที่มีความสุขเพิ่มขึ้นมาถึงแม้จะเป็น ห้า นาที สิบ นาทีก็ตามเถอะนะคะ ต่อมา trick ข้อที่สามสำหรับการหาเวลาค่ะ ก็คือ hack เวลาทำงานนะคะ เวลาทำงานเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะ ช่วงไหนที่เรา happy กับงานนะคะ งาน success งานออกมาดี เราก็จะรักเวลาทำงานมากเลย แต่ถ้าช่วงเวลาไหนที่งานมัน fail เรา burn out เราอะไรก็แล้วแต่ รู้สึกว่าช่วงเวลาทำงานเป็นช่วงเวลา toxic แฮะ ทั้งๆที่มันเป็นเอ่อเรื่องเดิมๆเลยเนาะ ทีนี้ hack เวลาทำงานหมายถึงยังไงนะคะ หมายถึงว่า เราอะอาจจะได้ยินมาเยอะแหละว่า เอ้ย เอ่อ productivity มันต้องเริ่มแบบนี้นะ เอ่อ the power of when นะ มันจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เราลองหาสูตรเฉพาะตัวของเราได้ไหมอะ เช่นแบบ อ่า ทุกวันเนี่ยเราจะชอบเช็คเมลก่อนตอนเช้านะ แล้วก็ เอ่อ ตามด้วย ไลน์ ตามด้วยเช็ค เอ่อ sleep quality ของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราจะโฟกัสได้ในช่วงเวลาบ่ายสองหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลอง hack ลองหา หาสูตรสำเร็จของตัวเองที่ไม่ต้องไป เอ่อ สูตรสำเร็จของใครนะคะ หรือรูปแบบการทำงานของเราเองนะคะ เช่นแบบ เอ้ย ทำไปทำมาชักจะชอบ work from home แฮะ เราขอเจรจากับเจ้านายเป็น hybrid work ได้ไหม เช่นแบบ เออ เอ่อ ประสิทธิภาพการทำงานอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าเราขอปรับรูปแบบนิดนึง แล้วมาลอง test กันดูว่าโอเคไหม หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ ถ้าโอเค นี่คือจะเป็นวิธีการทำงานของเรากับเจ้านาย อืม แฮกนะคะ หาเวลาทำงานในรูปแบบของตัวเองนั่นเอง อันนี้คือข้อสามนะคะ ต่อมาข้อสี่ค่ะ ได้เวลามาแล้วต้องใช้อย่างรู้คุณค่าด้วยค่ะอืม กิจกรรมนะคะที่เรามักจะใช้ เรามักจะทำนะคะ ในช่วงเวลาว่างจะมีอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือกิจกรรมเปี่ยมพลัง อื นะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือกิจกรรมไร้พลัง กิจกรรมเปี่ยมพลังคืออะไรนะคะ พอทำแล้วได้พลังกลับมา ยกตัวอย่างเช่น งานจิตอาสานะคะ knowledge sharing เล่าเรื่องนี้ให้คนฟังหรือว่าเขียน article ออกมาแล้วก็แชร์ไปในโซเชียลแล้วเฮ้ยมันมีประโยชน์กับคนอื่นด้วย แล้วเราก็ได้ทักษะอะไรกลับมาด้วยนะคะ ทำอาหารแลกกับเพื่อน อ่า อันนี้เจ้าก็เคยทำ จัดบ้านเนาะ จัดบ้านเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเออคนเดินไปเดินมาก็รู้สึกสบายตาสบายใจไปกับสิ่งที่เราทำด้วย อันนี้กิจกรรมเปี่ยมพลัง กิจกรรมไร้พลังล่ะคะ กิจกรรมไร้พลังเนี่ยเรามักจะใช้ไปกับเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจมาก่อน เราตอบตัวเองไม่ได้ว่าฉันทำสิ่งนี้เพื่ออะไรใช่ไหม ต่างกับกิจกรรมเปี่ยมพลังเมื่อกี้นะ ทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนี่ตอบได้เยอะเลยนะ แต่พอกับกิจกรรมไร้พลังนี่แบบ เฮ้ย เอาสามนาทีฉันคืนมา อะไรเงี้ย เหมือนว่าเอาไถโซเชียลไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณภาพเวลาของคุณในช่วงนั้นมันแปรผันกับคุณภาพของสิ่งนั้นที่คุณเผลอเสพโดยที่ไม่รู้ตัวใช่ไหม เออ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงไปกับหนังที่ โอ้ย ไม่ชอบเลยอ่ะ โอ้ เสียดายเวลาจังเลย คุณชอบพูดคำนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อได้เวลามาแล้วใช้อย่างรู้คุณค่านะคะ ลองใช้ไปกับกิจกรรมเปี่ยมพลังให้เยอะขึ้นหน่อยนะคะ กิจกรรมไร้พลังก็ลดน้อยๆ หรือถ้าตัดได้ก็จะดี ต่อมาทริคข้อที่ห้าของการหาเวลานะคะ ก็คือ ให้เวลากับมื้ออาหารมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เวลากับมื้ออาหารมากยิ่งขึ้น ก็คือดื่มด่ำกับรสชาตินะคะ เช่นแบบ โอ้ โจ้นี่คนนึงละ เสียนิสัยชอบ เอ่อ กินเร็ว ไม่รู้จะรีบไปไหนเหมือนกันเนาะ เอ้ย กินให้ช้าลงหน่อยสิ พริกวันนี้มันกรอบ พริกวันนี้มันเผ็ดน้อย เผ็ดมากกว่าเวลาที่ไปกินที่ร้านหรือเปล่าเนาะ ถ้าชอบลงมือทำเองก็ลองทำเองดูบ้าง สั่งอาหารมาลองเสียเวลาในการจัดจานนิดนึง ไม่ใช่แบบโป๊ะลงไปเป็นสี่เหลี่ยม เหมือน เหมือนกล่องที่ใส่มาเลยเนาะ เออ เอาไปอุ่นหน่อยนึงไหม อ่ะ วันนี้ทุกคนใช้จานลายเดียวกัน เออ วันนี้วันเกิดอินดี้ งั้นเก้าอี้ของอินดี้จะมีหมวกวางอยู่ อ่ะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ ให้เวลากับมื้ออาหารมากขึ้นอีกหน่อยนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนั่นเอง ต่อมาทริคข้อสุดท้ายค่ะ โดยส่วนตัวชอบทริคข้อนี้ที่สุดเลยนะ ทริคของการหาเวลานะคะ ก็คือเปิดประสบการณ์ที่น่าทึ่ง อืม เปิดประสบการณ์ที่น่าทึ่งนะคะ มีอยู่สองรูปแบบนะคะ อย่างแรกก็คือทึ่งกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ อ่า ลองหาโอกาสนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาตินะคะ หรือสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ เอ่อ มันจะให้ความรู้สึกออนะ ออนี่ เอ ดับเบิลยู อี เหมือน awesome อย่างเงี้ยค่ะ เจ๋งจังเลย เฮ้ย มันน่าทึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างโจ้เคยมีโอกาสไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จะเจอภูเขา จำได้ว่าไกด์เขาก็พาไปดูเนี่ย ภูเขา ภูเขาหินเลยนะคะ แล้วเขาก็จะแกะสลักตัวภูเขาเนี่ยค่ะ เป็นรูปสิงโต อุ้ยทุกวันนี้ยังจำได้เลยอะว่าแบบเฮ้ยเออมันมันยิ่งใหญ่นะแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กไปเลยอะ เออ ที่ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กและความรู้สึกออเนี่ยนะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยโลกเนี้ย มันมีอะไรอีกมากเลยอะ และเราเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเล็กๆเลยนะปัญหาต่างๆที่เราเจอเนี่ยปัญหาเล็กมากเลยเออมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมีพลังกลับมาแล้วไอ้เรื่องเล็กๆของเราเนี่ยฮึบนิดเดียวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ทำได้นะคะ กับอย่างที่สองเปิดประสบการณ์ที่น่าทึ่งกับผู้คน อืมเปิดประสบการณ์ที่น่าทึ่งกับผู้คนนะคะเช่นลองพาตัวเองไปอยู่ในคอนเสิร์ตนะลองพาตัวเองไปอยู่ในงาน conference นะคะอันนี้ก็จะได้ประสบการณ์จากผู้คนแล้วก็ประสบการณ์จากคนจัดงานนะว่าเขาพยายามจะดีไซน์ประสบการณ์ที่คุณจะได้ในการที่อยู่กับเขาทั้งวันเนี่ยอย่างไรนะคะ หรือถ้าไม่อยากเจอคนเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ดีก็คือมีช่วงเวลาดีๆกับคนพิเศษ อืมอาจจะไม่ต้องทั้งวันขนาดนั้นนะเธอต้องอยู่กับฉันทั้งวันอะไรไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้แต่จะเป็นทริปดีๆนะคะหรือว่าร้านอาหารดีๆที่พอไปถึงแล้วรู้สึกว่าเออได้สเปนเวลาแบบ quality time ด้วยกันอืมเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเขียนบันทึกไว้นะคะว่าช่วงเวลาเนี้ยเออฉันมีความสุขดีจังเพราะอะไรคะ เพราะว่าสำหรับคุณแล้วนะคะช่วงเวลานั้นเนี่ย ถึงแม้จะไม่กี่ชั่วโมงนะ ไม่กี่ครั้งช่วงเวลานั้นนะจะดำเนินอยู่อย่างนั้น เหมือนว่ามันจะไม่สิ้นสุดไปตลอดกาลเลยค่ะ นึกถึงเมื่อไหร่ก็จะยังยิ้มได้เสมอยังจำได้เสมอเลยเหมือนอย่างที่โจ้ยังจำภูเขานั้นได้ใช่ไหมคะเหมือนที่โจ้ยังจำทริปบางแสนได้นะว่าได้กินอาหารทะเลได้ ซื้อหอยจ้อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนช่วงเวลานั้นยังอยู่นะนึกถึงทีไรก็ยังยิ้มได้แบบเนี้ยนะคะเนี่ยก็คือการหาเวลาโดยการเพิ่มประสบการณ์สิ่งเหล่านั้นทำให้นึกถึงทีไรก็ยังยิ้มได้ยังจำได้เสมอนั่นเองนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่ามันใช้เวลาเยอะจริงนะแล้วก็โจก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์เดี๋ยวต่อ episode สองนะคะคราวหน้าเนี่ยจะพูดถึงเทคนิคการซื้อเวลานะคะแล้วก็เทคนิคการนิยามเวลาในรูปแบบของเราเองนะคะเดี๋ยวน่าจะได้ประโยชน์เช่นกันคิดว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะมาต่อกันไม่ใช่อะไรกลัวลืมนะคะกลัวคนฟังเนี่ยแหละลืมนะคะแต่เดี๋ยวก็จะเท้าความกลับมาที่ episode นี้สักนิดก่อนที่จะเล่าเนื้อหาในตอนต่อไปด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะถ้าชอบใจนะคะก็ติดตาม The Organice กันได้ในทุกแพลตฟอร์มที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์กันอยู่นะคะถ้าสนใจอยากจะฟังโจ้จัด Clubhouse นะคะโจ้จัดทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะเวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงโดยประมาณที่ Clubhouse นะคะเอ่ออยากฟังเนื้อหาอะไรนะคะติดต่อ feedback กันมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะที่คุณถนัดนะคะยินดีมากๆอยากฟัง ความเห็นของคุณแล้วก็อยากพูดในสิ่งที่คุณอยากฟังด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ โจ้ฉวีวรรณคงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และ Creative Talk วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ